คิดว่าประเด็นเรื่องหนังโฆษณาของ Apple ที่ถูกลบออกไปก็ยังเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอะนะคะ เอ่อ ก็ยังมีคนพูดถึงถกเถียงกันเรื่องนี้นะคะ ถึงการนำเสนอภาพลักษณ์ของแบบประเทศเราที่แบบออกไปอะเนาะ คือดูแล้วเหมือนกันก็รู้สึกว่า เออ เราก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะ แต่ว่า ทุกอย่างมันก็ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบนั้น ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นหรือเปล่าว่ามุมมองของแบบ ชาวต่างชาติหรือคนเมืองนอกเขายังมองว่าเราแบบ ล้าหลัง เรายังขี่ช้างอยู่หรือเปล่าหรืออะไรยังไง ล่าสุดนะคะ ก็มาดูคอมเมนต์ในโลกโซเชียล วันนี้จะเป็นการอ่านคอมเมนต์ในโลกโซเชียลหลังจากที่ อ่า Apple ลบโฆษณานะคะ มาดูกันว่ามุมมองเนี่ยเราสะท้อนยังไง เพราะว่าเรามันเป็นประเทศที่ชอบด่าอยู่แล้วเนาะ แต่เรามาดูกันว่าเรื่องนี้เนี่ยคนชาวโซเชียลเขาว่ายังไงกันบ้างนะคะ อย่างคอมเมนต์นี้นะคะ เป็นคอมเมนต์ที่ top comment เลยนะคะ เอ่อ จากเพจข่าวเพจหนึ่งนะคะ ที่เรานำมานะ เขาบอกว่า เอ่อ จะขายของว่าทันสมัยทำได้ทุกอย่างแม้แต่ประเทศโลกที่สาม แต่ดันลืมไปว่าถ้าประ เอ่อ ประเทศโลกที่สามที่คุณกำลังด้อยค่าอยู่นี้ ไม่มีระบบพื้นฐานที่ดีเช่นระบบ ห้าจี สินค้าที่คุณขายอยู่ มันจะใช้งานวิดีโอคอลได้ไหม ไม่นึกถึงหลักความเป็นจริง นี่ เอ่อ นี่สักแต่ว่าจะขายของตัวเองและด้อยค่าประเทศอื่นนะคะ อ่า คอมเมนต์ อีกคอมเมนต์นะคะ บอกว่าปีนึงเนี่ยคนใช้ iPhone Apple เอ่อ ใหม่ในไทยเนี่ย ผมว่ามหาศาลมากนะ เครื่องแบบเฉลี่ยราคาเนี่ยก็คือ สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น รวมอุปกรณ์ต่างๆนู่นนี่นั่นคนไทยเสียเงินกับเรื่องนี้ไปเยอะมาก ก็จริง แล้วถ้าเราดูภาพรวมนะ อุปกรณ์ Apple ของเราเนี่ย คือเราเป็นสาวก Apple เนาะ อุปกรณ์ทุกอย่างก็เป็น Apple ซะส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่าของเขาใช้ดีจริงๆ แต่คือแบบเรื่องนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยนะ ก็อาจจะไม่ได้คิดหน้าคิดหลังหรือเปล่า หรืออาจจะคิดน้อยหรือฝรั่งอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องพันนี้อะไรก็ว่ากันไปนะคะ เออ อันนี้บอกว่า มีคนบอกบอกว่าเดี๋ยวจะแบนนะไม่ซื้อนะ ก็ไม่ซื้อเฉพาะช่วงนี้แหละ เพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ย เวลามันมาก็ต้องเอานะ iPhone สิบหก นะ นู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันจะมาแล้วอ่ะ ก็เข้าใจได้ ก็ของเขาใช้ดีจริง อันนี้ต้องยอมรับ แต่พาสเรื่องของการนำเสนอหรืออะไรเงี้ย ฉันว่าเขาอาจจะ ตีความคนละแบบกัน ซึ่ง คนไทยอาจจะไม่เล่นด้วยเท่าไหร่นะเรื่องนี้ คอมเมนต์นี้บอกว่านี่หรือความจริงใจที่ Apple รู้สึกกับประเทศไทยมันไม่เสียหายหรอกครับ แต่มันดูเหยียดทั้งที่เราก็พยายามพัฒนาตัวประเทศให้เจริญและพัฒนาไม่หยุดนิ่ง แต่ Apple กลับมีมุมมองว่าไทยเป็นโลกที่สาม เออที่ยังล้าหลังถึงทำโฆษณาแบบนี้ย้อมสีดูวุ่นวาย มีคนบอกว่าชื่นชม ชื่นชมทีมโฆษณาของ Apple ชุดนี้มากๆเลยค่ะ อยากแจกกล้วย ก็หลากหลายคอมเมนต์เนาะหลากหลายเรื่องราวต่างๆ แต่สำหรับนี่นะ นี่ก็มองว่าคือถ้าจะทำโฆษณาหนังทำโฆษณาหนังโฆษณาสักเรื่องหนึ่งที่จะสะท้อนมุมมองของประเทศนั้นน่ะ เราว่านะมันไม่ได้มันมันไม่ได้มีแค่เรื่องของภาพลักษณ์ แต่ว่าเราว่าทีมโฆษณาหรือว่าทีมของ คือ Apple ก็เป็นบริษัทที่ใหญ่มากนะคิดว่าต้องจ้างเอเจนซี่จ้างครีเอทีฟที่แบบฝีมือดี คือมันต้องหยั่งรากลึกลงไปถึงเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของความชอบ เรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างอะ คือ มัน มันอาจจะคิดในมุมมองฝรั่ง เนาะอาจจะคิดในมุมมองนั้น แต่แบบ คืออาจจะไม่ได้เข้าใจถ่องแท้ถึงประเทศหรือวัฒนธรรม มันไม่ได้หมายถึงไทยอย่างเดียวนะ แต่มันอาจจะหมายถึงประเทศอื่น ๆ สมมุติ ประเทศนี้พูดเรื่องนี้ไม่ได้เลย แตะเรื่องนี้ไม่ได้เลย แต่คุณนำเสนอออกมาในเรื่องนี้ คือสุดท้ายรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบบ มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีหรือมันเป็นแบบ มันจะ feedback มันจะไม่ดีอะเพราะฉะนั้นน่ะ ก็อันเนี้ยก็ต้องเป็นเรื่องที่ Apple บริษัทใหญ่ระดับโลกขนาดเนี้ยต้องคิดในมุมมองนี้ด้วย คุณจ้างแบบเอเจนซี่จ้างครีเอทีฟระดับโลกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องนี้แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้สนใจไง เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน หรืออาจจะ คิดคนละมุมมองกัน ก็เป็นไปได้ แต่ ก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วประเทศเราอ่ะมันมี มันครบนะทุกอย่างเลยนะ คือมันไม่ได้ล้าหลังขนาดนั้น มันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้ มันไม่ได้แย่ ถ้าเราไปดูในเมืองในเมืองเราที่แบบว่านึกออกไหมคือ กรุงเทพ ในในราชประสงค์นู่นนี่เซ็นทรัลเวิลด์พารากอน ถ้าเราไปมองนะ ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเราจะมองเลยว่า เฮ้ยประเทศเรามันครบมากเลยนะ ไทยเนี่ยมันครบมากเลยนะช้อปปิ้งก็มีนะ เออ เออ ที่เที่ยวธรรมชาติก็มี เออ เอามาใช้เงินได้เลย ร้านองร้านอาหารไม่ได้ย่ำแย่เลย แล้วคือในเมืองในเมือง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็คือครบครัน คือมีตังก็คือชีวิตแบบติดแกรมสุดๆ เพราะฉะนั้นน่ะ เราในฐานะที่เรามองเห็นประเทศเราอะเราว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนที่มีตังค์นะ เป็นคนต่างเป็นชาวต่างชาติแล้วมาเที่ยวประเทศไทยเราว่ามันครบ เออ อยากเที่ยวธรรมชาติก็มีทุ่งป่าเขานู่นนี่นั่นมีหมด เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ ฝากทีมครีเอทีฟแบบลองคิด ในมุมแบบดีๆบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ไม่รู้ว่าเขาอยากนำเสนออะไรยังไง แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือลบไปแล้ว ก็อาจจะมีเคืองๆโกรธๆกันบ้างเนาะ งอนๆกันบ้างในช่วงนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ต้องยอมรับว่าสินค้าเขาก็คือปังจริงๆ Apple ทำอะไรออกมาคนก็ติดตามมันติดลมบนอยู่แล้ว สาวกต่างๆก็คงติดตามแหละ แต่ว่าอันนี้ก็เป็น feel เคืองๆโกรธๆงอนๆกัน เออ ดูว่าเขาจะแคร์เราขนาดไหน เพราะว่าอย่างที่รู้ๆมาก็คือคนไทยก็ซื้อสินค้า Apple เยอะอยู่ เยอะจริงๆ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยสูงมากๆ เพราะฉะนั้น ลองแคร์เราบ้างก็ได้นะคะ อืม